สวัสดีครับ ช่องยายมัย Official ครับ ดำเนินรายการโดยปากูสุริโยบันทาครับพี่น้องครับ หลังจากคุณยายมัยลังเลไปสอเจ้าผมเจ้าภาพไปสอคณะกรรมการ เล่าก็บ่อยากเข้ามาเนาะเราย่านติดลม เพราะว่า เพิ่นให้ไปจอดหมองผลพี่น้องหมองปิกอัพอยู่นะครับ ผมก็เข้ามาเบิ่งแล้วผมว่าโอ้มันจอดคู่หนองคู่สาครับ ขนาดรถคอนวอยรถเวทีเข้ามาแน่นี่ครับ ก็ยังเตรียมรถแบ็คโฮไว้แล้วครับติดไปละสองคันครับพี่น้องสำหรับรถเวทีครับ ครับ ก็มาเถียงจนบาดนี้จนกว่าทีมงานนี่ครับรถลำโพงอะเห็นบ่ครับนี่พี่น้องนี่ ติดไปแล้วครับ ทุกบาดนี้ทีมงานติดหลงเข้าไปครับออกมาก็เลยมาซอยกันบอกครับ สรุปแล้วเพิ่นยอมครับ ยอมให้จอดบนถนนพี่น้อง ผมก็ยังงงว่ามันสิสงวนไปหยัง <laughs> ผมบอกแล้วว่ารถพวกผมก็มันติดลมแล้วมันยากมันบ่มีหม่องแก้หม่องดึงหาฝนเนาะ เออหาฝนตกฝนลงมา อืม เออ ขอเพิ่นจอดนี่ครับสรุปแล้วเพิ่นให้จอดก็โอ้ก็เป็นพระคุณยังอยู่ครับพระคุณยังสูงเลยล่ะไม่ไง เฮ็ดหยังย่างเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้ ยังบ่ยอมอยู่บ่ ฮะ นั่นที่ล่ะเนี่ยเอา สรุปแล้วนี่ยังคุยกันอยู่เด้ยังบ่แล้วเด้นี่ เออ ว่าสิไล่รถปิกอัพออก เอาเบิ่งนี่ยังบ่สรุป สรุปแล้วคุยบ่ได้พี่น้องเอาช่องยายมัยยังสรุปบ่ได้เดี๋ยวไปติดตามช่องปาโกเด้อแต่ผมสิพามาเบิ่งอันนี้ก่อนว่าเพิ่นคุยกันแนวใด ครับคือตอนนี้รถ standby อยู่บนถนน ครับเอาอีพออาทิตย์ได้มองแล้วบ่ บ่เอาใกล้ๆศาลเด้อมันยังฝันดี นี่ครับ ว่าให้ขอจอดถนนนี่พี่น้อง นี่ครับหลังเวทีพอดีนี่ คณะกรรมการยังสรุปบ่ได้เอ้าพี่น้องฟังเบิ่งครับช่องยายมัยคือ ตอนนี้ผลยังบ่ได้เดี๋ยวจังไปอัปเดตช่องปักโกอีกเด้อจักหน่อย หลังจากจบคลิปนี้แล้วรถเขาจอดเขาเสร็จเรียบร้อย จังไปเบิ่งว่าสรุปแล้วสิขอลองได้บ่สิจอดได้บ่ครับพี่น้องครับเอา มาเบิ่งสถานที่เพิ่นครับพี่น้อง สถานที่มื้อนี้ครับมีแต่ห้อย รถไถ ใช่ครับ ว่าสิให้ย้ายอีกจังว่าจังใดเนี่ย
ง่ายไปซะอีก
ยังสิให้เขาคู่สาพุ่น
จะให้เข้าเนี่ย
เออ เพราะว่าป๋าเขามาขอรอบแรกอะก็บ่ยอม บ่ยอม นี่ก็บ่ยอมอีกที่แรกว่าดีใจว่าให้จอดนี่แล้ว เพิ่นสิให้รถเขามาหยังทั้งหลัง งานเฮาอยู่ทั้งหน้าเนาะคนเบิ่งก็ได้
มุ่งหน้าทางใต้ แล้วเลี้ยวขวา
อันนี้ตั้งไว้ที่แล้วมันเป็นพื้นที่ของหมอลำนี่ทั้งหลัง
นั่นติล่ะ เออยังสิให้รถเที่ยวอยู่บ่หรือจังได ผู้บ่ยอมก็บ่ยอม ผู้ยอมก็ยอมบอกว่าท่านเข้ากันอยู่คณะกรรมการเพิ่นก็ได้ เอารอฟังเพิ่นสิคุยกันได้บ่ <laughs> ตั้งพี่กันยุ้มปาร์ตี้กันแล้ว ฮะ ตำแตงสุดยอดเว้ยปิ้งไหนดูนะ ปิ้งโค้งปิ้งโค้ง <laughs> ไปเคลียร์กันเองได้กรรมการ
อันนี้เพิ่นไล่สดตัวนี้
<laughs>
กรรมการบ่อยากเรากรรมการเบิ่งกันเบิ่งช่วยกัน
เบิ่งซอยกันสุดแล้ว
จอดนี่ละ
ฮะ
แบบนี้ละนี่ละ
นั่น
นี้ปิดตาย
นั่นจอดจบจบจอดเลย
จอดเลย
จอดเลยจอดเลยบอกเขาเลยจอด
กินไม่ใหญ่ไปอยู่ไหนกันมา
เออสิไล่เขาไปยังทั้งหนองฝนตกมา
ไปได้ไปได้
เออ มันหนาฝนนี่นี่แม่นบ่
เองต้อง standby ตรงนี้ดีที่สุด
แมน
เขาก็ยกเครื่องสำอางลงมา
แมนหลังเวที
ครับแบบรถน้อยเขาคุณอายุรถหมอลำรถน้อย
โอ้ยจอดไม่ก็ได้
รถหมอลำสมัยเขาเจ้ากับที่เขาหลังเวที
แมนก็ขยับมาให้รถเพิ่นเขาบองฝากมองหยังก็ได้อยู่ เนาะ
เขาเรียกว่าถนนรอบเมือง
เออ
เดี๋ยวรถหัวหน้า
มันทั้งพุ่นมันกับเขาได้อยู่พ่อทั้งพุ่นบ่ได้ปิด
เลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนคันนี้มาจุกตรงนี้
รถน้อยเขาได้ยุเขาหมู่บ้าน
โอเคโอเคโอเคซิกาเลต
มาจอดในเพิ่งนี่ก็ได้
<laughs> โอ้ยเจ้าไปเบิ่งรถบัสรถทัวร์เนี่ยมันบ่แม่นรถหกล้อมันบ่สิดึงง่ายเนาะ
มันแต่มันจุกมันยาก
รถแมคโคร
standby พวกนี้ถูกต้องแล้วอย่างดีแล้ว
แม่น
หอบเสียผามาลงมาเล่นแป๊บเดียวดีกว่า
<laughs> ปีกายผมติดสามเถื่อ ติดถึงขี้ตมติดถึงขี้ดินทราย
บ่รู้คนป่ามันมาย่ำขึ้นมาใส่ต่ำๆเห็น
เออเออบัดนี้ติดแล้วไปขอความร่วมมือครับกับกรรมการจักอยู่ไสแน่เบิ่งหมอลำอยู่เบิดคืนแล้ว
เมื่อยแต่ละคน
แมน แมน ลงทุนเถื่อละบางหมองลงทุนเอง
กรรมการเพิ่นน่ะบอกเลยว่าจอด
ไปหารถไถมาลากเองจ้างเบ็ดเบิดขึ้นอีกครับ แม่โก้ก็บ่อยากกันนั่นแหล้วครับ ดึงมันเสียหายนี่ครับรถบัสนี่
บ่มันมีตัวลามันก็ดึงได้อยู่ดอกเขามีวิธีดึงอยู่แต่ว่า
มันบ่มีตัวลากที่รถบัส
เพราะที่เพราะ
เบิ่งแต่มันลามลงว่าซั่นเป็นหยังมันบ่ได้สูงๆคือหกล้อจังซั่นเด้แม่นว่ามันลามลงมีดึง เออ
บ่เป็นหยังว่าเป็นหยังมันดีกว่าดีกว่าโจมเขามาลากไอ้นี่เขามาลาก เขามาดู เอาแบบสะดวกสะดวกดีกว่า
เอาแบบสนุกดีกว่าเนาะพ่อ
จะไปเว่าเรื่องจูงเรื่องลาก
เอาว่าความผู้ดีผมมาฝนตกตลอดเด้
ตก
เออตกตลอดเด้ มาเศร้า มาเศร้าอยู่โนนแดงไง
มันตกฮอดเลย
โนนแดงครับ
ดีร้านบ่ตกกันนะ
แม่น
มันมุมไปยังมือ
<laughs> มันคือตกอยู่บ่ครับ
ดินดินดิน
บ่ โอ้จังว่ามันพอเปียกจะว่าดินมันชุ่มอยู่จังว่ามันเข้ามา ครับคันนั้นบ่แม่นติดหรอบ่ครับนะ บ่ บ่เอ้า อย่ามันโยมมันนะ จอดเลยยายยาย ยายมัย จอดเลยจอดเลย จอดเลย
ถูกต้องแล้ว
ฮะ จอดนี่แหล้วเพิ่นว่า
จอดทั้งถนนเลย
ว่าจะป้องของเขาเดินบุญ เอาได้
จังได้อีกคุณยายมัยควักมือว่าปั๊บปั๊บปั๊บอีก แม่ ป่าจังใด ชิดขวาให้รถเขาเข้าได้บ่ บ่บอลเคลื่อนไปบอลเคลื่อนไปสามแยกเลยก็ได้เขาว่า บอลมาบอลไปอยู่สามแยกก็ได้เขาบอก เออ เคลื่อนไปอยู่สามแยกปิดเลยหมองนั้นให้เขาวัดให้เขาวัดได้ ให้เปิดดางให้เขาเข้าที่จอดนี่ได้ว่าสั่น รถเขาขวางอยู่บ่รถพ่อใหญ่ ลาดกระลวงมาละตัวละ มันทางโค้งผู้ดีได้ไหมไง มันจะไหนมันกับบ่พ้นดอก โอ้ยสิแอบยังไงมันทางโค้งผู้ดี เอา
เลี้ยวซ้าย
พี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับพี่น้องครับสรุปแล้วก็น่าจะ
มุ่งหน้าทางใต้แล้วเลี้ยวขวา
จบอยู่คลิปกับคุณยาย
เลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงเหนือ
ยายไม่ Official ก็คือจอดนี่แหละครับแต่ว่าเดี๋ยวชิดขวาให้เพิ่นจักหน่อยครับขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับ
ชิดขวาให้เพิ่นหน่อยหนึง
ครับผมสวัสดีครับ